เปลี่ยนภาพในหัว เปลี่ยนพฤติกรรม คุณเคยรู้สึกไหมว่าภาพบางภาพในหัวคุณเนี่ยมันฉุดคุณไว้นะ เช่นภาพตัวเองล้มเหลว ภาพตัวเองกลัวหรือว่าผิดพลาด เทคนิค NLP เทคนิคหนึ่งที่มีชื่อว่า Switch Pattern จะช่วยลบภาพนั้น แล้วใส่ภาพใหม่เข้าไปแทนทันที Switch Pattern นะคือเทคนิคของ NLP นะที่ใช้จินตนาการภาพเปลี่ยนพฤติกรรมนะทำง่ายๆตามนี้ครับ สมมุติว่าคุณเห็นภาพตัวเองแบบที่ไม่อยากเป็น เช่น หน้าคุณเนี่ยตอนที่คุณรังเล ตอนที่คุณตื่นกลัวเนี่ย คุณก็สร้างภาพใหม่ขึ้นมานะภาพตัวเองแบบที่คุณอยากเป็น เช่น ยิ้ม มั่นใจ ยืนตรง กล้าสบตาผู้คนนะทำสวิชให้ภาพแย่หายไปนะแล้วภาพใหม่เข้ามาแทนอย่างรวดเร็วในหัวคุณนะคล้ายๆภาพเหมือนแผ่นสไลด์ที่เลื่อนเปลี่ยนในหัวแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะให้คุณทำสวิชเนี่ยนะ5-10 รอบ สมองจะเริ่มจดจำภาพใหม่แทนภาพเดิมนะเพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเชื่อภาพที่เห็นบ่อยครับ ภาพในหัวเท่ากับพฤติกรรมในชีวิต เพราะฉะนั้นเปลี่ยนภาพบ่อยแค่ไหน ชีวิตคุณก็เปลี่ยนเร็วแค่นั้น